สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่คือไม่วาดนี่ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยมีจิตวิญญาณ Soul of Chogokin นะครับจิตวิญญาณเหล็กไหลนั่นเองนะครับโอ้เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะอวสาน Gundam The Witch from Mercury ไปนะครับฉะนั้นนี่ผมก็เลยจะต้องมาวาดเป็นที่ระลึกนะครับสำหรับ character ตัวนี้ผมก็เคยวาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือนางเอกครับน้องซูเล็ตต้าเมอร์คิวรี่นั่นเองครับอ่าแต่คราวนี้ผมก็จะมาวาดแบบจิตวิญญาณเหล็กไหลกันเลยนะครับ <laughs> ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็วาดโครงหน้าเหมือนเดิมเลยครับมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตา แล้วตรงนี้ก็คือกรอบตาคร่าวๆนะครับแกก็วาดโค้งๆโตๆแบบนี้เลยนะครับอ่าน้องเขาจะค่อนข้างจะน่ารักนะครับอ่านี่ตาก็จะโตๆแบ๊วๆแบบนี้เลย แล้วก็ล่างเลยนะครับ นี่คือขอบตา และนี่คือขอบตาล่างนะครับ จากนั้นเราก็ทำการวาดลูกตากลมๆโตๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เวลาเราวาดลูกตาเนี่ยให้เราสังเกตเส้นจมูกกับเส้นตาที่เป็นกากบาทเลยนะครับให้มันอยู่ในระนาบหรือแนวเดียวกันนะครับทั้งสองข้างตาเราจะได้ไม่สูงเกินต่ำไปหรือเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับมันจะใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับมันจะทำให้หน้าตาเราดูค่อนข้างดูดีนะครับนี่ผมก็เติมลูกตาดำข้างในเข้าไปเลยนะครับ <laughs> แบบนี้เลย แล้วเติมจมูกจิ้มลิ้มนิดนึงนี่แล้วก็ปากครับ อ่าเดี๋ยวเติมปากจิ้มยิ้มไอ้น่ารักมากอ่า <laughs> นี่อ่าประมาณนี้นะครับนี่เราก็ได้หน้าตาของน้องซูเลต้าละ นี่แล้วตรงนี้ตรงนั้นก็คือชั้นตาแล้วก็นี่คือคิ้วนะครับคิ้วของน้องก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยครับก็คือจะเป็นกลมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็จากนั้นก็วาดหน้าผากนะครับนี่คือเส้นหน้าผาก อ่าต่อขึ้นไปอีกชั้นนี่ก็คือเส้นโครงกะโหลกนะครับอ่าทำให้รู้ว่าหัวของน้องซูเลต้าอยู่ประมาณไหนนะครับก็คือทรงกลมประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเราก็วาดทรงผมด้านหน้าได้เลยนี่ เราก็จะวาดทรงตรงกลางก่อนเลยนะครับเพื่อกะระยะความสวยความงามนะครับอ่าวาดมาเป็นก้อนๆแล้วค่อยแตกเป็นริ้วๆนะครับนี่ใจเย็นนะครับวาดแตกเป็นทีละเส้นทีละเส้น อ่าเราหาเราหาจังหวะที่เป็นอ่าก้อนๆก่อนนะครับเราก็วาดทรงก้อนๆมาก้อนหนึ่งแล้วก็วาดอีกก้อนหนึ่งนะอีกก้อนด้านข้าง อ่าจะโค้งๆนิดนึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆมาแตกเส้นนะครับอย่างนี้ครับจะทำให้เราวาดง่ายครับนี่คือการขึ้นโครงนะครับเป็นการขึ้นโครงทรงผมเป็นก้อนๆมาก่อน อ่า ตรงนี้ก็จะถูกรวบผมไปนะครับด้านข้างทางขวามือเราเนี่ยอ่าแล้วขึ้นถัดไปนี่คือ เส้นโครงของผมนะครับก็อยู่ถัดจากเส้นโครงกะโหลกไปหน่อยนึงอ่าก็โค้งๆให้มันมี balance นะครับ อ่าตรงนี้คือหูนะครับอ่าเติมรายละเอียดของหูให้ดูชัดๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทรงผมด้านข้างนะครับมันจะปิดหูมาหน่อยนึงอ่านี่แบบนี้เลยผมมันจะปล่อยๆออกมานะครับ อ่า นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นใบหูนะครับเถิบไปนิดนึงเพื่อให้เห็นใบหูหน่อยมันจะได้ดูน่ารักนะครับอ่าผมมันจะได้บังไม่หมดฮ่าฮ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่คาดผมนะครับอ่า น้องซูเล็ตต้าเขาจะคาดผมไว้นะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคาดทุกตอนนะครับนี่ <laughs> นี่ลักษณะก็จะเป็นแหลมๆอย่างนี้แล้วก็มีอ่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยประมาณนี้ ลากลงมา นี่ อย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ง่ายๆอ่าแล้วก็มาทัดกับหูพอดี โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผมที่ถูกรวบนะครับ อ่าโดนที่คาดผมดึงไปนี่ก็ประมาณนี้เลย อ่าตรงนี้ก็จะเป็น อ่า หูของแรดคูนนะครับนี่ ผมก็ไม่ไม่ยังไม่เข้าใจนะว่าทำไมน้องซูเลต้าถึงโดนเรียกว่าน้องแรดคูนนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าชื่อเหมือนหรืออะไรเหมือนนะครับอ่า อาจจะไปพ้องเสียงก็ได้นี่ผมก็ไม่รู้นะครับ อ่าผมก็เลยจะแต่งชุดนี้เป็นจิตวิญญาณเหล็กไหล Soul of โชโคคินแบบแรดคูนนะครับ <laughs> นี่ พอเรามีจุดเด่นของหัวบนหัวตั้งตั้งชี้ชี้โค้งๆแล้วอ่าเรามาเติมผมด้านข้างนี่ก็จะโค้งๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เวลาวาดเราก็ไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันแบบจริงๆจังๆนะครับที่เห็นอยู่ขณะนี้คือการวาดเล่นๆเอาฮานะครับนี่ผมก็วาดเล่นๆเอาฮาทุกคลิปเลยนะครับไม่ได้ตั้งใจวาดนะครับเนี่ยขีดๆเลยครับนี่คือการสเก็ตนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องวาดสวยหรือวาดถูกต้องหรืออะไรแล้วแต่เลยนะครับอ่าอาจจะมีผิดส่วนบ้างเล็กๆน้อยๆก็ช่างมันนะครับนี่และนี่คือ body อนาถานะครับ อ่าไม่ใช่ body anatomy อนาถานะครับอ่านี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยเส้นตรงกลางคือเส้นเอวนะครับล่างสุดคือเส้นสะโพกแล้วนี่คือกางเกงในนะครับอ่าทำให้เรารู้ว่าสะโพกเราอยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วตรงนี้คือเส้นหน้าอกก็จะมีหน้าอกกลมๆนี่เป็นผู้หญิงก็จะวาดหน้าอกกลมๆเงี้ยครับส่วนขนาดก็แล้วแต่เรานะครับอ่าผมก็จะประมาณนี้ครับอ่าไม่เยอะมาก <laughs> นี่แบบน่ารักน่ารักเลย แล้วนี่คือขาครับอ่านี่ นี่คือการร่าง anatomy นะครับเพื่อนๆจะต้องวาดให้ชำนาญนะครับร่างนี้เนี่ยโครงแบบนี้อ่านี่คือโครงมือนะครับ เราจะมาวาดมือก่อนเลยนี่ก็จะนิ้วประมาณห้านิ้วแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ลากเป็นแขนท่อนล่างให้มันประสานกับแขนท่อนบนนะครับ ให้ดูระยะประมาณเอานะครับนี่อ่าแขนจะได้อ่าไม่ดูผิดสัดส่วนนะครับ นี่วาดมือก่อนเลยครับถ้ามืออยากจะให้มันทำท่าอะไรก็วาดมือก่อนเลยจะได้ง่ายต่อการวาดแขนนะครับเออก็วาดไปนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วนิ้วชี้เอาวาดไปนี่แล้วนี่แขนท่อนล่างแล้วก็หัวไหล่นะครับลากติดลงมานี่ อ่านี่ประมาณนี้ก็ชิดๆหน่อยนะครับ จะได้ดูน่ารักอ่านี่นี่คือการร่าง anatomy แบบคร่าวๆนะครับอ่าหรือจะเรียกว่า anatomy อนาถาก็ได้นะครับเป็นโครงที่ผมชอบใช้ประจำนะเพราะว่ามันง่ายดีนะครับสามารถต่อจินตนาการของเราได้โดยไม่มีขีดจำกัดนั่นเอง อ่าแต่ตรงนี้ก็คือคาอ่า คือคอนะครับช่วงคออ่า คอแล้วก็มาติดกับไหปลาร้าเลยแล้วตรงนี้คืออย่าลืมนะครับทรงผมของ อ่าน้องซูเลต้าก็จะตรงนี้มันจะมีแบบเป็นหางออกมานะครับ อ่า แล้วก็มีตัวรัด อ่า แล้วก็จะเป็นพองๆหน่อยครับ อ่า นี่ ไม่วาดนี่ก็ไม่ใช่ซูเลต้าเลยนะครับ <laughs> ต้องรีบวาดนะครับ นึกได้ก็วาดก่อนเลย เดี๋ยวลืม โอเค อ่า เราก็ได้หน้าสมบูรณ์แบบแล้ว ต่อไปที่เหลือเราก็มาทำการแค่แต่งรายละเอียดนะครับ อยากจะให้น้องเขาใส่ชุดอะไรนะครับ เราก็ไปจำมาแล้วก็มาใส่ได้เลยครับ นี่ ส่วนผมนี่คือตอนนี้คือจิตวิญญาณเหล็กไหลนะครับ <laughs> ฉะนั้นผมจะวาดชุดว่ายน้ำนะครับ นี่ นี่แบบนี้นะครับ โค้งๆอย่างนี้เลย ให้มันโค้งลักษณะตามหน้าอกนะครับ ทรงโค้ง มันจะยิ่งดูสวยสง่าครับ อ่า ส่วนนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยของ อ่า ชุดว่ายน้ำนะครับ ซึ่งแล้วแต่นะครับว่าจะออกแบบเป็นลักษณะยังไงนะครับ อ่า ส่วนของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ โค้งๆอย่างนี้มา ฟืบ อ่า โอเค ส่วนเพื่อนๆอยากจะวาดแบบไหนก็ตามใจเลยนะครับ อ่า ของผมอาจจะวาดให้มันมีลีลาเล็กๆน้อยๆนิดนึงครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นช่วง อ่า จักระแล้นะครับ <laughs> นี่หัวไหล่ ฟืบ ลากมา นี่ หลังจากเส้นโครงอนาโตมีเราก็แค่เติมนะครับ นี่ค่อยๆเติมนะครับ นี่เวลาตัดเส้น ตัดเส้นแบบ อ่า คร่าวๆนี่ผมก็ตัดตรงนี้เลยนะ ตัดตามดินสอตรงนี้เลย นี่แบบนี้เลยครับ ค่อยๆตัดไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วชี้นะครับ อ่า นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยนะครับ ค่อยๆแต่งไปนะครับ ไอตอนสเก็ตเราอาจจะมั่วนะครับ แต่เวลาเราจะมาตัดดีๆ แล้วก็ค่อยๆทำนะแบบนี้นะครับ อ่า นี่ เนี่ยอยากจะเติมให้มันแบบมาจับส้มเส้นผมนิดนึงก็ได้นะครับ นี่มาร้อยเลย ร้อยตรงนิ้วเลย อ่า ก็ดูน่ารักพิลึกครับ <laughs> แล้วนี่คือนิ้วก้อยนะครับ อ่า เติมอีกข้างนึง นี่ก็ชี้ประมาณนี้ อ่า แล้วก็นิ้วนางนะครับ ฟึบไป อ่า แล้วก็นิ้วกลาง ค่อยๆแต่งไปนะครับ นี่ มันอาจจะไม่ตรงเส้นสเก็ตเราก็ไม่ต้อง ไม่จำเป็นนะครับ อ่า เราก็ขีดๆไปนะครับ ถ้าเราไปตัดเส้นอีกครั้งก็อาจจะ ไม่เหมือนเดิมอีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่เราเลยนะ บางทีเรากะเราก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะต้องให้มันยืนท่านี้อย่างนี้ประมาณนี้เส้นนี้นะครับ เราสามารถ อ่า ถูกใจก็เอาใช้ได้เลยนะครับ ไม่ถูกใจเราก็ขีดใหม่ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วเวลาล่างนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ยางลบบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเรายิ่งลบเรายิ่งขาดความมั่นใจนะครับ ฉะนั้นเราก็ทับมันไปเลยนะครับ <laughs> นี่ผมก็ลากแบบอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องทับเลยนะครับ อ่า ลากจนเสร็จแล้วก็ไปตัดเส้นแบบคร่าวๆแล้วถึงค่อยลบนะครับ แล้วค่อยไปตัดเส้นให้มันเนียบๆอีกทีทีหลังนะครับ อ่า อย่างนี้จะเร็วกว่านะครับ อ่า แล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจในการลากเส้นมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ เวลาเราจะวาดจริงๆเอาไว้วาดให้กับลูกค้าหรือไม่ก็ท้าทายฝีมือเราอะไรประมาณนี้จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราวาดอย่างนี้นะครับ เป็นการฝึกฝีมือให้เราวาดเล่นๆนะครับ มันจะเฟี้ยวกว่านะครับ แล้วมันจะผ่อนคลายนะครับ อ่า ไม่ตึงเกินไป เราก็แค่คอยสังเกตดูว่าเราวาดผิดผิดถูกถูกตรงไหนไหมแล้วค่อยค่อยแก้ไขวิธีละ step นะครับนี่ตรงนี้มันรัดนะครับ ก็ให้มันอุ้มๆขึ้นมานะมันจะได้ดูเหมือนอ่าเนื้อถูกถูกอ่ากางเกงในนี่รัดนิดนึงนะครับ นี่มันจะดูเว้าขึ้นมาแล้วก็นูนขึ้นมาเหมือนถูกรัดนะครับ มันจะดูยิ่งดูแบบ ตื่นตาตื่นใจนะ <laughs> ใจผมนี่สั่นอ่อนละทวยเลยทีเดียวนะครับอ่านี่ อ่าสวยครับแบบนี้อ่าแล้วนี่ก็คือ อ่าขาดไม่ได้นะ เพราะว่านี่คือชุดว่ายน้ำแบบอ่าแรดคูนนะครับอ่าตัวแรดคูนก็ต้องมีหางนะครับ ก็ขีดขีดไปแบบนี้เลยง่ายๆนี่ แค่นี้ก็โคตรน่ารักแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวไปตัดเส้นแบบคร่าวๆครับว่าเป็นยังมันจะเป็นยังไง เว้นไฮไลท์ขาวผิวจะได้ดูเปล่งประกาย เคลือบสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง รองพื้นให้แจ่มแมวซูเลต้าผิวสีแทน ห้าศูนย์หก ดูนุ่มนวลอ่อนโยน ลายเฉดเงาสีน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด ให้ผิวพรรณดูเซ็กซี่บาดใจ ละเลงสีผิว สี่ศูนย์แปด ทับให้แน่นไม่ต้องท้อแท้ เพราะมันมีเมื่อยแน่นอนใช้แชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ สระผมให้นุ่มสวย เว้นไฮไลท์ชมพูแล้วนวดผมด้วยครีมชมพูอมแดง หนึ่งศูนย์สอง สกิดเงาผมด้วยสีเขียวมรกต สองหนึ่งสอง สองสองสี่ เฮ้ยไม่ใช่สุดคูณแต่เป็นสูตรประหยัดสีดำ แววตาน้องแรคคูนสวยด้วยฟ้าคราม สามศูนย์สอง ประกบเงาน้ำเงินเข้ม สามศูนย์แปด ปาดให้ยับด้วยสีเหลืองไหม้ ห้าศูนย์สาม แล้ว combo ต่อเนื่องด้วยสีน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด อย่างเมาเบาหวาน สัดส่วนจะดูเซ็กซี่ด้วยสีเทา หกศูนย์สอง ยิ่งน่ารักขึ้นอีกหากทับด้วยฟ้าคราม สามศูนย์สอง เก็บรายละเอียดส่วนต่างๆให้น่ารักด้วยสีดำ เออหือน่ารักอ่ะ